ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kru JOJO Talk Channel นะครับ คลิปนี้นะครับ ครูโจโจ้จะมาแชร์นะครับวิธีการเปลี่ยน Wallpaper นะครับในโทรศัพท์มือถือ Android ของเราเนี่ยนะครับ โดยที่จะเป็นภาพธรรมชาติสวยๆ แบบรายวันเลยนะครับ ด้วย Bing Application นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ครูโจโจ้เคยทำคลิปไว้แล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยแอปได้เปลี่ยนแนวทางนะครับ หรือตัวเลือกนะครับที่ทำให้หลายคนอาจจะไม่เจอนะครับ แล้วก็มีทริคอย่างไรนะครับ ถึงจะสามารถทำได้นะครับ เราไปดูกันเลยครับ อันนี้ถ้าใครเนี่ยยังไม่ได้โหลดนี่แอปตรงนี้นะฮะที่ครูโจวางไว้อยู่หน้าจอตรงนี้นะครับ ก็คือ Bing นะครับ Bing เนี่ยเป็น Search Engine ของ Microsoft นะครับ ถ้าใครใช้คอมพิวเตอร์นะครับ ก็เราจะได้ภาพสวยๆได้เป็น Microsoft Bing นะครับ Wallpaper นั่นเองนะฮะ นี่ฮะรูปภาพครับ ซึ่งจะเป็นรูปภาพรายวันนะครับ ถ้าเราดูรูปภาพเก่าๆนะฮะ ก็จะมาดูตรง Wallpaper นี้ก็ได้นะครับ อยู่ตรงไหนเอ่ยสัญลักษณ์อ่า Wallpaper ตรงนี้นะฮะ อ่า นี่ครับ ของวันนี้ของเมื่อวาน ของวันก่อนหน้านี้นะครับ ก็หรือจะวันหนึ่งจะมีจริงๆมีสามรูปนะครับ ก็แล้วแต่เขาจะให้เราเป็นภาพธรรมชาติสวยๆทั้งนั้นนะครับ โดยไม่ซ้ำกันเลย ทีนี้เนี่ยเราสามารถนำภาพเหล่านี้ มาเป็น Wallpaper ในโทรศัพท์มือถือหรือว่าในแท็บเล็ตของเราเนี่ย ได้นะครับ โดยที่ รูปภาพจะไม่ซ้ำและเปลี่ยนรายวันอัตโนมัติเลยนะครับ แต่ว่ามีข้อจำกัดนิดหนึ่งนะฮะ ก็คือว่า ถ้าเป็น Account เราเนี่ยนะฮะ เป็น ต้องดูที่หน้าแรกนะฮะ ถ้าเป็นแบบ ใช้เป็นไทยเนี่ย จะไม่มีตัวเลือกข้างล่างเยอะอย่างนี้นะ เดี๋ยวคุณจะช่วยทำให้ดูนะฮะ เราไปที่ Account ของเรานะครับ ตรงนี้ นะฮะ ถ้าเราปกติแล้วเนี่ย setting ตรงนี้นะฮะ เรามักจะ region and language เนี่ย เรามักจะเลือกเป็น Thailand เพราะตามประเทศที่เราอยู่ใช่ไหมครับ นี่ เดี๋ยวลองดูนะฮะ ว่าหน้าตา Bing เห็นไหมฮะ นี่คือ Bing ของเรานะครับ อันนี้รูปวันนี้นะฮะ แต่จะเห็นว่าข้างล่างครับ มีแค่นี้เองครับ โอลิมปิกเกมพยากรณ์อากาศข่าวนะครับ ส่วน Wallpaper ไม่มีครับ นะฮะ นอกเรื่องนิดหนึ่งนะครับ แอปข่าวของ Bing ถือว่าดีเลยใช้ได้เลยนะฮะ แล้วจะมีข่าวท้องถิ่นด้วยข่าวต่างประเทศด้วยนะฮะ แต่ถ้าเราอยากได้ Wallpaper สวยๆเนี่ย เราต้องตั้งค่าใหม่ ไปที่รูปคนเหมือนเดิมนะฮะ แล้วเลือกไปที่ ตั้งค่านะครับ เลือกตั้งค่าแล้วก็ภูมิภาคและภาษานะครับ ให้เปลี่ยนเป็นเอาง่ายๆเลย อเมริกานะฮะ United States นะครับ ยู เอส นะฮะ United States English นะครับ แล้วก็จะมี Wallpaper โผล่มาครับ ถึงจะถึงจะดูได้ Wallpaper คือสัญลักษณ์ตรงนี้นะฮะ เห็นไหมฮะที่อยู่ตรงกลางนี่นะฮะ เป็นรูปเหมือนหยดน้ำเนี่ยนะครับ ถึงจะมีขึ้นมาครับ แล้วพอเรามีแล้วเนี่ย เราก็คลิกเข้าไปเนี่ยคลิกเข้าไปนะฮะ ถ้าเราเลือกที่ use wallpaper ตรงนี้ก็คือจะใช้รูปนี้รูปเดียวไปตลอด จะเปลี่ยนก็ต้องเข้าใหม่ แล้วก็แตะไปที่คำว่า use as wallpaper ตลอดนะฮะ แต่ถ้าเราต้องการจะให้เปลี่ยนอัตโนมัติรายวันเนี่ย ทุกท่านให้ดูไปที่มุมขวาด้านบนนะครับ จะมีจุดสามจุดอยู่นะครับ แตะเข้าไปนะแล้วเลือก auto change wallpaper นะอันที่สองนะครับ Turn on เปิดครับ จากนั้นเราก็เลือก Set Wallpaper Home Screen ก็คือหน้าที่เป็นปกติก็คือ Wallpaper เวลาที่เราเปิดเครื่อง แต่ถ้า Lock Screen ก็คือเวลาเราล็อกยังไม่ได้ปลดล็อกเนี่ยนะครับ ก็ครูโจก็คือใช้ทั้งคู่เลยนะฮะก่อนปลดล็อกเนี่ยจะเห็นภาพเต็มๆ พอพอปลดล็อกเสร็จมันก็จะมีพวกแอปอะไรต่างๆนะครับ ก็ชอบภาพอะชอบภาพของ Bing Wallpaper มากๆนะฮะ ก็เลือกไปที่ Home and Lock Screen อันที่สองนะครับ อันต่อมาข้างล่างบอกว่า frequency ก็คือบ่อยไหม daily ฮะรายวันบ่อยนะครับ Network จะ Wi-Fi only ก็ได้หรือหรือแก้ไขได้ไหม เอ๊ะทำไมทำไมแก้ไขไม่ได้นะครับ จะเอาซิมด้วยก็ได้หรือเปล่านะ แต่ก็ไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนะฮะ โอเค เรามาลองดูครับ ออกไปที่หน้าจอหลักของเรา เรียบร้อยครับ นี่ฮะ เราก็จะได้ Wallpaper สวยๆ แบบนี้แล้วเปลี่ยนรายวันเลยนะครับ วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นอีกรูปหนึ่ง แล้วแต่ที่ Bing จะสรรหามา ซึ่งครูโจโจ้การันตีเลยว่าภาพแต่ละภาพของ Bing Wallpaper นี้สวยสดงดงามทั้งนั้น แล้วก็เป็นรูปที่เน้นเกี่ยวกับธรรมชาติครับ ดูแล้วจะสบายตานะครับ ซึ่ง Bing เขาจะมีนักถ่ายภาพที่ เขาถ่ายมานะฮะซึ่งถ้าเข้าไปที่ bing dot com เนี่ย ก็จะมีข้อมูลด้วยว่าภาพนี้ที่ไหน นะครับใครเป็นคนถ่ายนะฮะอาจจะมีบางภาพที่เขาอาจจะติดลิขสิทธิ์นะครับที่เขาไม่สามารถจะเอาเป็น Wallpaper ได้นะครับดังนั้นระบบของ Bing ก็จะค้างรูปนั้นไว้สักวันหนึ่งนะฮะแล้วอีกวันหนึ่งเขาก็จะเป็นรูปใหม่นะครับ นั้นก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าวันหนึ่งเนี่ย Bing เขาจะมีสามภาพซึ่งเขาอาจจะเลือกภาพที่ไม่ติดลิขสิทธิ์ให้เราอีกวันหนึ่งก็ได้นั้นก็ลองดูครับแต่ว่าไม่จำเจไม่เบื่อแน่นอนนะครับสำหรับครูโจแล้วมันเป็นคนที่ขี้เบื่อ อะไรง่ายๆมากฉะนั้นสิ่งที่ภาพสวยๆเปลี่ยนรายวันแบบนี้ครูโจชอบมากครับแล้วครูโจใช้ทั้งคอมพิวเตอร์แล้วก็ โทรศัพท์มือถือพวกนี้ด้วยนะครับถ้าคอมพิวเตอร์เดี๋ยวค่อยเป็นคลิปต่อไปแล้วกันนะครับว่า เราจะตั้งค่าอย่างไรนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังจะหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะฮะสำหรับทุกๆท่านนะครับที่อยากจะหาภาพ Wallpaper สวยๆโดยที่เราไม่ต้องไปคิดหนักว่าเอ๊ะจะเอารูปอะไรนะมีช่างภาพระดับโลกเนี่ยถ่ายให้เราแล้วนะครับและเป็นรูปที่เกี่ยวกับธรรมชาติและรู้สึกผ่อนคลายมากๆก็สามารถใช้ Bing Desktop ตรงนี้ได้ Bing แอปพลิเคชันตรงนี้ได้ทีนี้ย้ำอีกทีครับว่าเราจะต้องเปลี่ยน region แล้วก็ language เป็นภาษาอังกฤษนะครับถึงจะสามารถทำแบบนี้ได้ถ้าใช้เป็นภาษาไทยก็จะไม่มีนะครับ โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ กดถูกใจนะครับแล้วอย่าลืม subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับครูโจโจ้ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ